วันนี้เรามาดูวิธีการล้างเครื่องมือถือ xiaomi แบบไม่ติด gmail กันนะครับ ตัวนี้เป็น xiaomi redmi Note เก้า นะครับที่สาธิตอ่าการที่เราจะล้างเครื่องไม่ให้ติด gmail เลย อันแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปทำการลบเมลในเครื่องออกก่อนนะ เพื่อไม่ให้เครื่องมันจำเมลเดิมที่เคยใส่นะครับ ไปตรงไหนให้หาคำว่าบัญชีและการซิงค์ครับในนี้ จากนั้นนะครับเนี่ยมันจะมีบัญชี Google อยู่เห็นไหมครับ แตะเข้าไป จากนั้นกดลบเลยครับ เพิ่มเติมนำออกเนี่ยนำบัญชีออกครับ ตกลง ใส่อ่าถ้ามันมีรหัสก็ใส่รหัสนะครับ กดยืนยัน เพื่อทำการลบออก ส่วนอันอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ พวกนั้นปล่อยไปเลย ต่อมานะครับ ให้เราไปที่บนสุดเลยหาคำว่าเกี่ยวกับ เสร็จแล้วให้เรากดย้ำที่คำว่าเวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ เพื่อเปิดโหมดนักพัฒนาย้ำไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้แล้วมันจะบอกว่าไม่จำเป็น อ่า คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ จากนั้นกดย้อนกลับ มาหน้าแรกเลื่อนลงมาล่างสุดเลย หาคำว่าโหมดนักพัฒนาครับ ถ้าหน้านี้ไม่มีให้เข้าหน้าตั้งค่าเพิ่มเติม อ่า เลื่อนหาครับ เนี่ยตัวเลือกนักพัฒนาแตะเข้าไป จากนั้นนะครับให้เลื่อนหาคำว่า โอ อี เอ็ม แบบนี้นะครับ พอดีเครื่องนี้มันปลดล็อกมันเปิดไปแล้วนะครับ ถ้าของใครไม่เปิดให้ทำการเปิดนะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ มันให้ใส่รหัสยืนยันแล้วก็ใส่นะครับ อ่า ใส่เข้าไปแบบนี้เปิดใช้งานเนี่ยครับ เพื่ออนุญาตให้มันทำการข้ามได้นะกรณีล้างเครื่อง โอเค หลังจากเราตั้งค่าเสร็จทีนี้กดย้อนกลับหนึ่งครั้งครับ มันจะมีคำว่าคืนค่าโรงงานตัวนี้ ตัวนี้ เจ้าของเครื่องไม่เอาข้อมูลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อหรือแอปทั้งหมดไม่เอานะ เราก็ทำการเลือกลบทั้งหมดครับทีนี้ ใส่รหัสยืนยัน อ่า ใส่เข้าไป สำรองข้อมูลไหมไม่สำรองนะครับ คืนค่าโรงงานเลย เขาจะมีการแจ้งเตือนนะ เพื่อยืนยันนะครับ มือถือ xiaomi นี่สองรอบเลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้สองรอบเลย เขาจะบอกว่าการรีเซ็ตค่าเริ่มต้นจากโรงงานจะลบข้อมูลทั้งหมดในอุปกรณ์นะ รวมถึงรูปภาพถ่ายและการบันทึกทั้งหมดเลยนะครับ กดถัดไป เนี่ย ครั้งที่สองเห็นไหม เนื่องจากว่าข้อมูลในเครื่องเราเนี่ยสำคัญนะครับ เราไม่เอาจริงๆนะเราถึงจะลบนะครับ แบบนี้ อ่า ตกลงทีนี้ ลบทั้งหมด จากนั้นมือถือจะทำการรีสตาร์ทครับ แล้วก็ทำการ Factory Reset หรือคืนค่าโรงงานเครื่องนั่นเอง การทำแบบนี้จะใช้ตอนไหน เช่นอาจจะเอาเครื่องให้คนอื่นใช้นะครับ เพื่อทำการเคลียร์ข้อมูลเก่านะ หรืออันที่สองเครื่องอาจจะรวนมีปัญหานะครับ เช่นติดไวรัสติดแอป ที่มันทำงานเองติดโฆษณาพวกนี้นะครับ เช่นเครื่องนี้ติดไวรัสโฆษณานะครับ เล่นอยู่ดีๆโฆษณาโผล่ขึ้นมา อ่า เนื่องจากว่าเจ้าของเครื่องไป โหลดแอปไม่พึงประสงค์นะนะครับ หรือไปกดมั่วๆไป นะครับ มันไปทำการติดตั้งลงระบบเครื่องเลยไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จำเป็นต้องคืนค่าโรงงานแบบนี้ อ่า มันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ประมาณสักนาทีกว่าๆนะ หรืออาจจะเกือบสองนาที นะครับ พอขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเครื่องใหม่ทีนี้ โอเค หลังจากที่เราทำการสั่งคืนค่าโรงงานนะครับ มือถือก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เป็นหน้าเริ่มต้นนะ อ่า เหมือนกับเราซื้อมาใหม่เลย ข้อมูลในเครื่องหายหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ครับ กดตัวนี้ ทีนี้เราก็เลือกเลือกภาษานะครับ ภาษาตอนนี้เป็นไทยแล้วก็กดถัดไป ส่วนตัวนี้ภูมิภาค ภูมิภาคจะเป็นเกี่ยวกับโซนของเวลานะครับ ถ้าเราเลือกอ่าภูมิภาคประเทศอื่น เวลาก็จะเปลี่ยนนะ ดังนั้นเราก็เลือกเป็นไทยก็กดถัดไป ตอนนี้ข้อตกลงนะครับ ยอมรับถัดไป อันนี้ Wi-Fi จะเราจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมก็ได้นะครับ เข้าไปเชื่อมทีหลังก็ได้ อันผมจะข้ามไป นะครับ แต่ถ้ามันติด gmail มันจะข้ามไม่ได้นะ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าเรากดข้ามได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้มันเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามันเช็คนานเราอาจจะเชื่อม Wi-Fi ให้มันก็ได้ เพราะว่ามันเจอซิมเนี่ย เผอิญว่าซิมเนี้ยมันเป็นซิมเก่า มันมันไม่มีเงินนะครับ มันพยายามดึงข้อมูลจากเน็ต อ่า เน็ตจากซิม นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะข้ามได้ไหม ตอนนี้รอแป๊บหนึ่ง โอเค เด้งกลับมานะครับ ให้เราทำการเชื่อม Wi-Fi ให้มันครับทีนี้ อ่า หลังจากเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จก็กดถัดไปใหม่ครับ ตอนนี้มันทำการเช็คสักครู่นะครับ มือถือที่ผ่านการใช้งานมาทุกเครื่องนะครับ จะต้องมีการตรวจเช็คแบบนี้นะ อ่า แล้วก็จะมีการยืนยันตัวตนด้วยเมลหรือรหัสเดิมนะ แต่ถ้าเราเปิด โอ อี เอ็ม เหมือนกับที่ผมพาทำเนี่ย นะครับ เครื่องมันจะขึ้นมาข้ามให้นะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้กำลังกดตรวจเช็คผ่านผ่านเมลอยู่ อ่า ผ่านเน็ตอยู่ อันนี้ขึ้นไม่คัดลอกนะครับ กดไม่คัดลอกข้อมูล อ่า ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูล เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำว่าข้ามครับ อ่ากดข้ามได้เลยทีนี้ข้าม โอเค หลังจากข้ามแล้วก็ถัดไปครับ ดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี่มันจะมีคำว่าส่งข้อมูลวินิจฉัยเห็นไหมให้ปิดลงนะครับ หลายท่านจะไม่ปิด อ่ากดถัดไป แอปพวกนี้นะครับ อ่า ถัดไปเราไม่สามารถที่จะไปยกเลิกมันได้ มันไม่มีให้ติ๊กนะ ตอนนี้มันกำลังเตรียมข้อมูลนะครับ อันนี้ข้ามรหัสผ่าน พิกัดตำแหน่งส่งข้อมูลการใช้ปิดนะครับ อัปเดตอัตโนมัติเอาไหม โฆษณาส่วนบุคคลนี่สำคัญเลย มือถือ xiaomi นะครับ มีโฆษณาปิดการใช้งานเลย ภาพพื้นหลังรายวันไม่เอาครับ โปรแกรมประสบการณ์ไม่เอา อ่า เหลือเฉพาะอัปเดตอัตโนมัติเอามาละ ถ้าไม่เอาก็ปิดนะ ตำแหน่งพิกัดอ่าเปิดไว้นะครับ คลาส อ่า รูปแบบการใช้งานถัดไปเข้าสู่การใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นการล้างเครื่องนะ หลังจากเราล้างเครื่องเสร็จแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เมลใหม่ของเราได้เลย หรืออาจจะมีเมลอยู่แล้วก็ใส่เมลเดิมที่เคยใส่นะครับ อ่า แล้วก็จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยทีนี้ พวกข้อมูลต่างๆที่เคยมีปัญหานะครับ ในเครื่อง มันก็จะถูกล้างปัญหานั้นไปนะครับ แต่ข้อมูลในเครื่องหายหมดนะ บอกไว้ก่อนการทำแบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เครื่องก็กลับมาเรียบร้อยนะครับ กลับมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเครื่องเนาะ อ่า ปรับแสงนิดนึง เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ Redmi Note เก้า นะ อ่า มีแจ้งอัปเดตมาด้วยนะครับ เนี่ยมีอัปเดตมา เดี๋ยวผมจะโหลดอัปเดตรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็มาฝากกัน